สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพกับผมนายอาภัสร์ ปะลาวัน วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อสารนิพนธ์เรื่อง ระบบควบคุมการปลูกผักเรดโอ๊คแบบไฮโดรโปนิก ด้วยวิธี Deep Flow Technique หรือว่า DFT ในระบบปิดแบบน้ำนิ่งโดยใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสรรพสิ่งในการควบคุมนะครับ หัวข้อนำเสนอมีดังนี้ที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ งานวิจัย ขอบเขตงานวิจัย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สมมติฐาน ทฤษฎีและหลักการ วิธีวัดผลและการเติบโต แผนการดำเนินงานตลอดการวิจัยนะครับ หัวข้อแรกวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างระบบควบคุมสภาพแวดล้อม โดยใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสรรพสิ่ง หรือว่า Internet of Things ในการปลูกผักเรดโอ๊คแบบไฮโดรโปนิก ด้วยวิธี Deep Flow Technique ในระบบปิดให้ได้นะครับ ที่มาและความสำคัญ การปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบสภาวะเปิด หรือว่าในปัจจุบันที่ใช้กันอยู่นี้นะครับ ไม่สามารถควบคุมการเจริญเติบโตของผักได้ทุกต้นนะครับ ดังรูปเราจะเห็นว่ามี ในสภาวะเปิดเนี่ยจะมีสภาพแวดล้อมภายนอก อย่างเช่นแสงหรือว่าลมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่โดนผักซึ่งทำให้ผักที่ปลูก มีการสังเคราะห์แสงที่ไม่เท่ากัน จึงทำให้การเติบโตของผักเนี่ย อาจจะไม่เท่ากันในหนึ่งรอบของการผลิต นะครับ ไม่เท่ากันทั้งหมด ดังนั้นผู้วิจัยจึงอยากให้ผักแต่ละหนึ่งรอบการผลิตเนี่ยมีการ ผลิต มี การเติบโตที่เท่ากันทั้งหมด หรือเราสามารถจะนำไป ประยุกต์ใช้ในการปลูกพืชนอกฤดูได้ เนื่องจากเราสามารถที่จะควบคุม คุณภาพ หรือว่าควบคุมอากาศสภาพแวดล้อมต่างๆได้นะครับ โดยการนำ การปลูก พืชแบบไฮโดรโปนิก โดยใช้เทคนิค Deep Flow Technique นะครับ หรือว่า DFT เป็นการปลูกในน้ำนิ่งนะครับ แล้วก็มีการใส่เติมอากาศลงไป ดังในรูปเราจะเห็นมีผัก แล้วก็เป็นภาชนะปลูกนะครับ ภายในมี น้ำผสมสารอาหาร แล้วก็มีออกซิเจนลงไป นะครับนี่เหมือนหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นผักลอยน้ำนะครับ โดยเรานำระบบนี้มาปลูกในกล่องนะครับ ซึ่งจำลองให้เป็นสภาวะปิด ภายในกล่องนี้เราจะสามารถควบคุมอะไรก็ได้ โดยต่อไปในอนาคตเราจะสามารถที่จะ พัฒนาให้เป็นการปลูกพืชนอกฤดู หรือว่าปลูกพืช ในสภาวะที่ไม่เหมาะสมต่อการปลูก อย่างเช่นในคอนโด หรือว่า ในที่ที่มีแสงน้อยก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งในการปลูกเนี่ยเราจะใช้ ระบบ Internet of Things นะครับ หรือว่า IoT ในการควบคุมทุก สภาวะแวดล้อมโดยใช้เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ โดยเซ็นเซอร์เนี่ยจะส่งค่าให้ ระบบ Internet of Things ซึ่งเราใช้ Node MCU ESP 8266 นะครับ เป็นตัวควบคุม แล้วก็แสดงค่าต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ เป็นแอปพลิเคชันซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในสมาร์ทโฟน ทั้งใน Android และ iOS นะครับ แล้วก็ขอบเขตงานวิจัย ก็คือเพื่อศึกษาและพัฒนาระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกที่สามารถควบคุมการให้แสงแก่ผัก และควบคุมการปล่อยน้ำและสารต่างๆ สู่ระบบได้อย่างอัตโนมัตินะครับ 2 ก็คือระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกสามารถแสดงค่าแสง ค่า pH ค่าอุณหภูมิ ค่าระดับน้ำ และสามารถสั่งการเปิดปิด การทำงานของระบบผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ในสมาร์ทโฟนได้นะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเป็นแนวทางในการนำไปใช้ในการปลูกผักเรดโอ๊คในระบบปิด หรือโรงเรือนแบบปิดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ 2 ก็คือเป็นต้นแบบระบบการปลูกผักสลัดต่างๆนะครับ แบบไฮโดรโปนิกโดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อสรรพสิ่งในการควบคุมต่อไป 3 ก็คือได้ระบบปลูกผักเรดโอ๊คแบบไฮโดรโปนิกที่ทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ และสามารถดูค่าและสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้ สมมติฐานนะครับ สมมติฐานของงานวิจัยครั้งนี้ก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสรรพสิ่ง หรือว่า Internet of Things เนี่ยนะครับ ในการควบคุมระบบการปลูกผักเรดโอ๊คแบบไฮโดรโปนิก ด้วยวิธี Deep Flow Technique แบบน้ำนิ่งในระบบปิดนั้น จะสามารถทำให้พืชที่ปลูกมีขนาดของต้นที่เจริญใกล้เคียงกันทำให้ได้คุณภาพของต้นเรดโอ๊กในการปลูกแต่ละรอบการผลิตเท่ากันนะครับ โดยทฤษฎีหลักการจาก flowchart นะครับ เราจะเห็นว่าเราจะใช้ Node MCU หรือว่า Microcontroller ตัวนี้ในการรับค่าจากเซ็นเซอร์ต่างๆว่าไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์แสง เซ็นเซอร์ค่า pH เซ็นเซอร์ระดับน้ำ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ รับค่าเหล่านี้ แล้วในเมื่อเซ็นเซอร์เหล่าค่าเหล่านี้ไม่เป็นไปตามที่เราตั้งไว้ Node MCU ตัวนี้จะสั่งให้ดีตัวรีเลย์นะครับเปิดปิดทำการเปิดไฟทำการปล่อยน้ำยาเพื่อปรับ pH ทำการปรับระดับน้ำเมื่อระดับน้ำลดลงทำการดูดปล่อยละอองน้ำแล้วก็พัดลมดูดอากาศเมื่อมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งตัวไฟ LED เนี่ย เราจะใช้แทนแสงอาทิตย์นะครับ จะใช้ทดแทนแสงอาทิตย์ ซึ่งหลักการของ DFT ก็คือเป็นการปลูกพืชแบบลอยน้ำเราจะเห็นว่ามีรากพืช ลอยน้ำอยู่ แล้วก็พืชเนี่ยจะดูดสารอาหารแล้วก็ออกซิเจน ผ่านทางรากตรงนี้เข้าไป แล้วก็ จะใช้ในการเติบโตของตัวเขาเองนะครับ ระเบียบวิธีการวิจัย ผู้ดำเนินการวิจัยใช้การปลูกแบบไฮโดรโปนิก โดยวิธี Deep Flow Technique นะครับหรือ DFT จะเป็นการปลูกในภาชนะ ซึ่งจะใช้ในกล่อง มีขนาดความกว้าง 12 นิ้ว ยาว 24 นิ้ว สูง 1 ฟุตครึ่งนะครับผม โดยการนำ แผ่นโฟมนะครับผม แผ่นโฟม เจาะรูขนาด 1 นิ้ว ห่างกันอย่างละ 6 นิ้วครึ่ง เอ้ย 6 นิ้วนะครับ อย่างละห่างกันอย่างละ 6 นิ้วจำนวน 8 รูนะครับ แถวละ 4 รูจะได้ทั้งหมด 8 ต้น โดยในรูเนี้ยเราจะใส่ภาชนะปลูกกระถางที่มีรูเพื่อให้รากสามารถ ลงไปดูดน้ำดูดสารอาหาร ดูดออกซิเจนได้ วัสดุ ยึด เกาะเราก็จะใช้ แผ่นโฟมนะครับในการให้พืชยึดเกาะโดย หลักการทำงานก็คือจะใช้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ในการรับค่าเซ็นเซอร์ต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆ เหล่านี้จะเป็นตัววัดค่าสภาวะแวดล้อมภายในนะครับ มี สภาวะแวดล้อมต่างๆ ที่ดังได้กล่าวมาข้างต้นก็คือมี วัด ความเข้มของแสง อุณหภูมิ pH หรือว่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ระดับน้ำ นะครับผม แล้วก็เมื่อได้ค่าต่างๆ เหล่านี้มาก็จะ แสดงค่าผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ด้วยโปรแกรมแอปพลิเคชัน ด้วยแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถที่จะเก็บข้อมูลเป็นไว้บนคลาวด์ได้ นะครับ วิธีวัดผลการเจริญเติบโตนะครับ เมื่อเราได้ต้นไม้ต้นผักที่เจริญเติบโตแล้ว เราก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดในแนวตั้ง สูงสุดไปหาต่ำสุด 3 จุดนะครับ แล้วก็ในแนวเส้นรอบวงเนี่ยเราจะใช้ สายวัดนะครับ วัด 3 จุดเช่นกัน แล้วก็นำมาหาค่าเฉลี่ย แล้วก็มาเปรียบเทียบกันแต่ละต้น ว่ามีค่าเฉลี่ย แตกต่างการเติบโตที่แตกต่างกันมากน้อยเพียงใด มากน้อยกันมากขนาดไหนนะครับผม สำหรับแผนการดำเนินงานตลอดการวิจัยเนี่ย เราจะใช้เวลาทั้งหมด 1 ปีนะครับผม จะใช้เวลา 4 เดือนในการศึกษาหาความรู้แล้วก็ทดสอบเกี่ยวกับ การใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์อีก 1 เดือน แล้วก็เราจะใช้เวลาในการทำการวิจัยเนี่ย 5 เดือน ซึ่งผักโดยปกติแล้วจะเจริญเติบโต 45-50 วันนะครับ แล้วแต่ก่อนที่จะเจริญเติบโตในการนำไปลงไปปลูกในภาชนะปิดในกล่องในระบบของเราได้ เราต้องมีการ เพาะ ต้นกล้าก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะทำการสรุปผลการวิจัยอีก 1 เดือน แล้วก็ เราจะทำรูปเล่มอีก2 เดือนนะครับผม ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ